เวฟร้อย คันงามนะครับของ ของหนุ่มเล็กหรือว่าหนุ่มตุ้ยแห่ง บ้านปันเตียนะครับ ได้ดู YouTube มานานแล้วเห็นแต่ว่าใส่วงล้อยางนอกใส่โชค มันยังไงกันแน่ วันนี้ตัดสินใจเข้ามาที่ร้านเลยนะครับ เห็นแต่ลงใน YouTube เปิดติดตามดูทุกวันเลยวันนี้อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง ร้านท.มอเตอร์ยังไงกันแน่แน่เข้ามาถึงบ้านเลยนะครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี สวัสดีแฟนผู้ชมทางบ้านหนุ่มตุ้ยอย่างบ้านปันเตียวันนี้จัดอะไรบ้างครับ
สวัสดีครับ จัดคอจัดท่อ
อ๋อวงล้อสีลวด วงล้อสีลวดเอาสีอะไรครับ เรามีหลายสีนะครับ
ทองมีไหม
ฮะ
ทอง
สีทอง ก็เอาตามกระแสหน่อยวะ
เอาสีอะไรเนาะสีดำ
สีดำดุนะครับ
จะเอาสีแดง
แดงนี่เออรถแดงสีแดงมันก็สวยนะ
เออเอาสีแดงกัน
วงล้อจัดเป็นสีแดงนะครับ สีลวดชุบหน้าหลัง อาจจะเป็นยางนอกหกสิบทับเก้าสิบนะครับวันนี้ แล้วเพิ่มเติมอะไรค่อยว่ากันเนาะ อ่าน้องตุ้ยสยาง ดูผ่าน YouTube มาทุกวันเลยต้องมาเองเลยตอนนี้ สอง ส่วนโชคตัวนี้นะครับแข็งกระด้างหมดแล้ว ความนุ่มนวลไม่มีนะครับ เลยจัดเป็นช้างชัยโยนะครับ ช้างชัยโย ส่วนวงล้อนะครับเลือกสีแดงนะครับ สีแดงจากฟาคอนนั่นเองครับ ส่วนเจ้าของอยากมีส่วนร่วมนะครับช่วยถอด เอามาเลยถอดออกมาเลยนั่นแหละ เอาโชคมาใส่ก่อนเลยก็ได้เอาช้างชัยโยไม่ไปจัดให้ จัดช้างให้หน่อย ไม่ใช่เบียร์ช้างนะครับช้างชัยโย โอ้ยเดินเอาอะไรเองเลยนะครับ มาโอ้ยนี่นะครับ ช้างชัยโย รับรอง นุ่มนะครับไม่แข็งกระด้าง <laughs> เอาใส่เลยครับ
ขนาดตะบานเนี่ย
เดี๋ยวจ่ายค่าแรง ยี่สิบบาท <laughs> ค่าใส่ เอาละครับในเมื่อช่างเรา ตันนะครับติดงาน ส่วนเจ้าหนุ่มก็ยางรั่วนะครับบอกว่าเปลี่ยนเองได้อ่าจัดไปเลย <laughs> นี่นะครับช้างชัยโย
หน้าน็อตเหลือก็
โชคชัยโยนะครับโอ้ทางนี้ปิด ฝาข้างแล้วเหลือทางนี้ เจ้าของใจร้อนนะครับ เห็นช่างงานวุ่นวายก็ ร่วมด้วยช่วยกัน
อ๋อหน้าน็อตเวียน
ตัวนี้สีแดงนะครับเป็นสปริงดำ มาเร็วครับคันนี้
ให้ของขวัญอะไร คุณตาพายให้ของขวัญ
อะไรด่วนนะครับ ท่อชานสปีดนะครับ งานขนของลงจากรถ ไอ้ไอ้อ๋อทอนตังให้ไอ้หนุ่ม ยี่สิบบาทเอ้า ทอนยี่สิบ แสดงว่า อ่าบุญหอทำอะไรครับนั่น
ถอดท่อครับ
ฮะ
ถอดท่อครับ
ถอดทำไมเรา
ก็พี่เขาจะเปลี่ยนท่อด้วย
อ๋อเอาท่อด้วยนี่
ครับ
เอาท่อด้วยใช่ไหมครับลูกค้า
ครับ
อ๋อ ท่อท่อทางร้านเป็นท่อยังไงครับ
ท่อเอ่อของชานสปีดครับ
ท่อทานสปีดเป็นท่อผ่ายใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเสียงดังไหมชานสปีด
ยังก็ไม่เกิน เก้าสิบห้า เดซิเบลครับ มีมอกด้วย
อืม สุดยอดเลยร้านนี้ไม่ดังมากครับไอตัวดังเราก็มีครับแต่ อันนี้เจ้าของบอกว่าอยากได้แค่นั้นใช่ไหม ฮะ
ครับ
อ๋อโอเค จัดให้เลย เอาละครับสำหรับสำหรับท่อโมโกชานสปีดนะครับเหล็กก็ หนานะครับคงทนแข็งแรงครับเมื่อกี้เมื่อกี้ต้องแบกมาเลยใช่ไหม <laughs> มันหนักเอาแกะดูหน่อยครับ สำหรับเวฟร้อยนะครับของเวฟร้อยโดยเฉพาะเลย นี่นะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบหกครับ อ่าลอง เอาท่อมาดูเลย
เดี๋ยวเอาอันนี้ออก
หากลูกค้าท่านใดมีเวฟร้อยนะครับเรามีท่อ โมโกจำหน่ายนะครับ เสียงไม่ดังนะครับ แต่ขับแล้วโล่ง วิ่งเบานะครับ นี่ครับชานสปีด สำหรับเวฟร้อยวันนี้ ใส่เสร็จจะเป็นยังไงอ่ะลองติดตาม ไปเอาไปเลยครับช่าง ให้ร้อยยี่ไป เวฟปลาวานสีขาวแดงนะครับ ปีสองพัน ยี่สิบครับ สีขาวสวยงาม ล้อแม็กนะครับ แต่วันนี้เจ้าของจะเอาล้อแม็กออกแล้ว นะครับ มีอะไรบ้างอ่านะครับ ซี่ลวด แล้วก็โซ่สเตอร์ตัวโหลดพร้อมตัวโหลด วงล้อสีม่วง อ่านะครับคันนี้จะใส่สีม่วงนะครับ เข้ากับรถไหมนี่เข้าเลยเนาะเพราะตรงนี้มันเนี่ย อ่า แล้วล้อแม็กเอาไปไหน
เก็บไว้ไม่ขาย
อืม คิดว่าอยากขายก็ ขายที่นี่ได้ <laughs> เอาไว้ขึ้นสภาพเนาะ
ไว้คืนสภาพเดิมสวยงาม
อ่าครับผมอ่าโอเคครับขอบคุณครับ
ลืมไป
ครับ พร้อมยางด้วยหลายอย่างนะครับวันนี้หลายรายการ
ตังมีเยอะครับตัง
เออวันนี้ได้เอาพร้อมติ๊กเกอร์ด้วยนี่
จ้ะ
อ่าครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม
อ่านะครับสำหรับเวฟร้อยจาก
ห้าร้อย
สระตะลุงเก่านะครับสระปะเตียนะครับก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ก็ดูสวยงามนะครับ แต่เครื่องก็ ยังไม่ผ่านครับต้องมาทำเครื่องใหม่
สามพันหกร้อยหกสิบ
ล้อหน้า สีแดงโลแดง สีลวดชุบโครเมียมยางชีต้า หกสิบทับร้อยนะครับเจ้าของ
สองร้อย
เน้นใช้งานนะครับก็เลยยางใหญ่สักหน่อย ส่วนล้อหลังก็ เข้ากับล้อหน้านะครับหกสิบทับร้อยสิบเจ็ด ที่เพิ่มเติมก็คือ โชคหลังช้างชัยโย แล้วก็ ท่อผ่าชานสปีดนะครับซึ่ง มีอกมีมอกกำกับอยู่แล้ว แน่
โอ้ยขาดอยู่หกสิบบาท
ไม่เป็นไรอาเจ้าของดูสวยไหมครับรถเจ้าของเป็นไงบ้างครับ
ขาดอยู่ สี่
เออครับผมขอบคุณครับ
อ่ะอีกสิบ